สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เมื่อนี้ค่ะ ฝนตกเบิดมือเลยค่ะ อาทิตย์นี้ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ฝนตกเบิดเบิดทุกมือเลยทั้งเช้าทั้งค่ำเด้อค่ะเด้อแล้วที่นี่ลิ้นกับตอนแรกคุยกันไว้กับน้องเฟิร์นนะคะเนาะกับสาธิตว่าจะพาน้องไปเฮ็ดรายการทททเที่ยวทัวทีปนะคะ <laughs> สรุปบ่ได้ไปเลยค่ะ เพราะว่าฝนมันตกหลายแล้วที่นี่ก็ลิ้นก็เห็นน้องเฟิร์นบ่ค่อยออกมาจากห้องอะค่ะมื้อนี้ก็เลยสิ ขนเสื้อผ้าไปให้น้อง มันเป็นชุดที่ลิ้นซื้อ ก็ซื้อล่าสุดนี่ค่ะ ล่าสุดนี่ก็ซื้อ ก่อนหน้านี่ก็เป็นชุดที่ลิ้นใส่บ่ได้ แต่ว่าก็ยังไม่ใหม่อยู่ค่ะ จังเสียกางเกงซื้อมาเสีย อันนี้ยังบ่ใส่เด้อค่ะกะว่าสิซื้อมาให้แก้มหอม แก้มหอมไม่ใส่ แก้มหอมไม่ชอบผ้าแบบนี้ก็สิแบ่งให้น้อง เพราะว่าน้องเฟิร์นบ่ได้ออกมาจากห้องเลยค่ะ น้องเฟิร์นแทบจะไม่ได้ออกมาจากห้องเลยนะคะ แล้วช่วงนี้อากาศมันก็หนาว นี่ก็มีเสื้อแขนยาวไปให้ จะมีเสื้อแขนยาวไปให้หนึ่งตัวนะคะ นี่ จะเป็นแบบทรงผู้หญิงอะค่ะ ลิ้นไม่ได้ซื้อของแพงนะคะ ลิ้นมักแฟชั่นธรรมดาบ้านๆเขาเนี่ยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวลิ้นพาไปหาน้องคำเลย ให้เสี่ยปุ๊ถือ ไม้เซลฟี่ให้ไปค่ะ ลิ้นพาไปหาน้องอยู่หลังฟาร์มค่ะ โอเคค่ะ นี่ลิ้นกลับมาหาน้องเฟิร์นเลยเด้อค่ะเด้อพอดีเมื่อกี้น้องเฟิร์นล้างถ้วยอยู่ ก็เลยบอกเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น พี่เอาเสื้อผ้ามาให้ เพราะว่าเสื้อผ้าลิ้นเนี่ย บางชุดอะค่ะ คนในหมู่บ้านใส่บ่ได้ แล้วลิ้นสั่งมาบางโตมันก็บ่รู้ว่าเจ้าของใส่บ่ได้ เพราะว่าสูงแฮงลิ้นสูง175เสื้อผ้าบางโตเขาก็สาวไทยก็ประมาณ170เนาะ170นี่ก็ถือว่าสูงหลายแล้วค่ะ มาเบิ่งนะคะเด้อว่ามีอีหยังแน่อ่ะน้องเฟิร์นจะใส่ได้ไหมตัวไหน ตัวไหนใส่ไม่ได้ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้กางเกงที่จริงมันมีคู่กับเสื้อแต่ว่า อันนี้เอามาให้แก้มหอม แต่ว่า เฟิร์นน่าจะใส่ได้ แก้มหอมบอกไม่เอา อันนี้หนูไม่เอาแม่หนูไม่ชอบผ้า พอดีละหน้าหนาวแล้วก็มีเสื้อแขนยาวมาให้ ก็บ่รู้ว่าน้องเฟิร์นสิมักบ่มักเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็คิดว่าวัยรุ่นอยู่ดอก เพราะว่าอันเฒ่าๆนั่นก็ได้อยู่บ้านไว้ได้ <laughs> สมัยเป็นวัยรุ่น แล้วก็ชุดนี้ ก็สั่งมาใส่แค่ครั้งเดียว ใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ
CF ของมึง
CF มันนึงมันเนืด CF ไปเรื่อย แต่ว่าใส่ไม่ได้ นี่ก็ประมาณนี้ก็หวานหวานน่ารักน่ารักดี <laughs> เฟิร์นใส่เป็นใช่ปะ
แสดงว่าเป็น
ใส่ว่าเป็น เอาอยู่บ่ น้องเฟิร์นชุดนี้ไม่ผ่านเพราะว่าน้องเฟิร์นใส่ไม่เป็นจะได้ให้คนอื่น เอ้ยอันนี้ก็เสื้อยืดธรรมดานี่แหละค่ะ เสื้อยืดธรรมดาว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นของเด็กน้อยเอามาผิดอัน แล้วก็ ตัวนี้ใส่หรือเปล่า อันนี้พี่ชอบมากเลยนะ แต่ว่า เฟิร์นใส่มันน่าจะไม่สั้นนะคะมันจะเป็นชุดแสก พี่มากนะ แต่เฟิร์นจะใส่ไหมใส่ได้อยู่
ใส่
นี่แหละค่ะมันจะเป็นชุดแสก ที่จริงมีอีกหลายตัวเด้อลิ้นค้นเบิ่งก่อน แล้วอันนี้มันก็เป็นชุดนี่ก็ CF มาใหม่ ซักและก็ยังไม่ได้ใส่ อันนี้มันเป็นชุดกันน้องเฟิร์นอันนี้มันออกเซ็กซี่หน่อยนึงเป็นชุดเลยที่สั่งมายังไม่ได้ใส่เลยอันนี้ใส่ใช่ไหม อันน่ารักอยู่ แล้วก็ชุดนี้ก็ CF มาค่ะแล้วก็ไม่ได้ใส่
ไม่ใช่
โมเมนต์ที่จริงนั่นถ้าลิ้นเตี้ยก็อย่างน้อยลิ้นสิใส่ได้อยู่เด้ลิ้นชอบสไตล์แบบบางอย่างคือลิ้นชอบหลายสไตล์ลิ้นจะชอบเซ็กซี่เรียบร้อยลุยๆได้เบิดทุกแนวอะค่ะ อันนี้ก็เปิดไหล่อันนี้ก็สวยๆในเวลาเราเนี่ย ว่าไปอะไรนะเฟิร์นน่าจะใส่ได้เฟิร์นสูงเท่าไหร่นะ
165
เฟิร์นสูง165มาตรฐานหญิงไทยกำลังสวยกำลังพอดีเลยค่ะและนี่ก็เป็นชุดนี้ที่พี่ซื้อก่อนที่พี่จะท้อง มันเป็นชุดเซ็ต กระโปรง <laughs> โอ้ยแต่น่ารักนะแต่พี่ชอบอ่ะเนี่ยเฟิร์นอ่ะแต่ว่าอันนี้เอวมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าเฟิร์นไปเอาเอวเข้านะอันนี้ชุดน่ารักดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่อ่ะเฟิร์นจับกระโปรงอ่ะเฟิร์นจับเสื้อเดี๋ยวพี่จับกระโปรงเนี่ยค่ะน่ารักอยู่เด้ เนี่ยน่ารักอยู่นะนี่ นี่เอานี้ไว้ข้างในนี่เห็นไหมเนี่ยน่ารักอยู่ เนาะ เอ้ากางเกงไม่ใช่เลน กางเกงกระโปรงลินเป็นคนชอบใส่กระโปรงแล้วก็เสื้อตัวนี้ กับ CF มาใส่อยู่เทื่อนึงก็มีความรู้สึกว่า มันสั้น แต่เฟิร์นน่าจะใส่พอดีอยู่ อ่ะอันนี้ก็ใส่อยู่เนาะเนี่ยเนาะเห็นไหมอ่ะ นี่แหละค่ะเอาให้น้องเฟิร์นเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
จ้า ว่าจริงๆแล้วว่าสิพาน้องเขาไปเที่ยว แต่มันมีแต่ฝนตกนะเฟิร์น
ฝนตก
มีแต่คนถามหาเฟิร์นแต่ว่าบ่ได้มาถ่ายเลยมันจืดมันแฉะแห้งค่ะตกทั้งวันทั้งคืนแทบที่บ่ได้แบบอันนี้เลยอะนะ
จะพาถ่ายMV อยู่
สิพาถ่าย MV สิพาไปอันนั้นอยู่
ฝนตกฝนตก
แต่อันนี้มันเป็นเสื้อแก้มหอมแก้มหอมใส่อยู่เทื่อเดียวนี่มั้งเนี่ย แต่ว่ามันโตน้อยโพดแต่ว่าเฟิร์นใส่ได้อยู่มั้ง
ได้
นี่ เนี่ยค่ะ
ลูกหมู
จริงๆลิ้นสื่อเป็นอันเซ็ตเด้ว่าแก้มหอมใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> ให้น้องเฟิร์นใส่ไม่ใส่แบบ เล่นอยู่ห้องสบายๆค่ะเพราะว่าน่าจะมาจากบ้านแล้วก็เอามาบ่จากชุดเนาะ แล้วก็บ่ได้ออกไปใส่เลยอันคืออันติดอยู่แต่ในอันทุ่งนาเลย <laughs> เสื้อผ้าลิ้นหลายเพราะว่าลิ้น CF แล้วก็ CF แล้วก็ CF เพราะว่าเสี่ยปุ๊เราบ่ค่อยอยู่บ้านค่ะยังเมื่อคืนดึกๆดื่นๆแล้วก็มาหาได้สาธิตช่วงที่เขาขายของก็ประมาณทุ่มนึงเนาะ ถึง3 ทุ่มโอ้โหรถจะลิ้นกับ <laughs> รถจะลิ้น CF CF อย่างเดียว แล้วก็ใส่ไม่ได้ก็เลยเอามาให้น้องเฟิร์น แต่ก็โอเคเลยเนาะมันก็โอเคอยู่ดอกเสื้อผ้าก็ให้แน่อยู่แต่ว่าส่วนมากก็จะมีสีอย่างนี้แหละพี่ไม่ค่อยได้ซื้อสีหวานๆปานใด ปกติก็อยู่จังไดช่วงฝนตกอยู่จังไดเนี่ยบอก FC ด้วยมีทุกคนถามหา
อยู่ในห้องค่ะบ่ได้ ไปใส่แล้วเปียก
จืดมันแฉะ
บอก FC สินะเขาถามหาอยู่
เนี่ย
จื้นแฉะแห้งค่ะ
จืดแห้งอีหลีจ้ะ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ตกตกตกเบิดมือเลยมันตกเบิดมือหนาวเนาะ
แมนอากาศเย็นแห้ง อ๋อเราได้ขายเสื้ออีกอยู่ปะ
บ่ทันได้อะไรอีก
อ๋อเดี๋ยวลิ้นสิพาน้องขายอยู่บ่ให้ไอ้จอนนี่พาขายเดี๋ยวว่าให้เนาะ ย่านไว้ล่ะ เดี๋ยวสิพาขายก็ได้ ไอ้จอนนี่สิพาน้องขายไอ้จอนนี่ห้องแห้งย่านด้วยกันเนี่ยรถจรินกับย่านด้วยกันขนาดเป็นผู้ฟัง <laughs> เห็นแต่น้องเขาขายเสื้อในเพจเฟิร์นโยติกาเด้อค่ะเด้อถ้าเกิดว่าน้องเขาไล่ขายยังไงก็ไปซอยกันอุดหนุนเด้อน้องจะได้มีรายได้ เนาะ จะได้มีรายได้เพราะว่าอยู่นี่ก็ออกมาอยู่ข้างหลังฟาร์มกับมาซอยทีมงานเขาอะค่ะ ถ้ากันเทศกันกินข้าวแลงเนี่ย
ปูป่ามันเป็นยังไงบุญ <laughs> ไม่ว่าเคยได้ยิน
ว่าบ่เคยกินบ่เคยจังได
อู
มันอาจจะซื้อบ่คือกัน
อูปลาหนามบ่เจาะ
กับจังหวัด
เอาอยู่บ้านเอิ้นจังได
อูหมอ
บ่รู้
ปลาน้อยๆนะใส่เครื่อง
อยู่บ้านฉันเรียกยังไงวะ บ่แม่นอุดอกหรือว่าอุวะ ได้พูดกันจังไดอ่ะ
อูปลา ปลาตัวน้อยๆหลายๆนะอูหมอ
เออฉันรู้อยู่แต่ฉันจำไม่ได้หรือว่าเพิ่นเอิ้นอุก็บ่รู้คือกัน
อูปลา
บ้านบ่ได้เอิ้นอูเอิ้นอิหยังไม่รู้มันเอิ้นบ่คือกัน
เนาะมันอาจจะเอิ้นบ่คือกันนะคะสารคามเอิ้นอุอยู่บ่เว้ามาดูคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อเอิ้นอุปลาคือกันอยู่บ่
เอิ้นบ่คือกันก็เลยบ่รู้จัก
อูปลาอูปลาอยู่บ่
ฉันก็จำบ่ได้คือกัน
ชัยภูมิเนี่ยเอิ้นหยัง
จำบ่ได้คิดบ่ออกเลยนะสมองตื้อ มื้อนี้สมองตื้อเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดค่ำเบื่อหน่ายหลายไปใส่มาใส่บ่ได้ ค่ะเอาพี่ก็เอามาให้เอาใส่ถุงไว้เก็บไว้เพื่อน้องเขาได้ใส่เห็นใส่แต่ชุดเก่าๆ FC ก็เป็นห่วง FC ผู้ใดเป็นห่วงน้องเฟิร์นนั่น ซื้อส่งมาให้น้องส่งมาโลดทงนะจอนนี่ฟาร์มสเตย์ สิสั่งแบบใดใส่แบบใดส่งมานะคะน้องเฟิร์นไม่ค่อยมีรายได้ช่วงเนี้ยค่ะ รอเศรษฐกิจดีๆเนาะเพื่อมันอันนั้นใช่ จากนาทีแล้วคะ
6 นาที 50
ฮะ
6 นาที
เอาก็หน่อยแต่6 นาทียังไปเฮ็ดอย่างดีเฟิร์นเนาะร้องเพลงให้เพิ่นฟังบ่
ลองเพลง
ร้องเพลงให้เพิ่นฟังบ่เฟิร์นร้องเพลงได้อยู่บ่ ร้องบ่ได้เลยเหรอ
ไม่
บ่เคยร้องหรือว่าคิดว่าร้องไม่ได้หรือว่าคนอื่นบอกว่าร้องแล้วบ่ม่วนหรือจังได
ฟังแล้วบ่ว่า
<laughs> บ่ถ้าสมมติว่ายังไม่มั่นใจเดี๋ยวพี่จะพาไปร้องเมื่อกี้นี่ลิ้นก็ร้องให้ลูกฟังคือกันโอ้ยลูกมีความสุขหลายเมื่อกี้แม่ร้องเพลงให้ฟัง เสี่ยปูเราแอบอัดเดี๋ยวอย่าเอามาลงโดยเด็ดขาดเด้อฉันจะบอกไว้ให้เมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้อง
อืม
อะไร นี่แหละค่ะทีมงานกับเฮ็ดกับเขาอยู่ข้างหลังสาธิตไอ้สาธิตเนาะเป็นพ่อคว้ามือเนี่ย
แม่นจ้ะ
กับพี่เลมอนนะคะมือขวาของ ไอ้สาธิตนั่นแหละพากันเฮ็ดอุปลาให้กิน ตอนนี้ฝนก็ยังลิ้นอยู่เด้อค่ะ ยังลิ้นอยู่ เฟิร์นคิดฮอดบ้านอยู่บ่
คิดฮอดพ่อกับแม่
พี่สิไปสารคามอยู่เด้
ว่า
แต่ว่า
จะกลับอยู่
สิไปมื้อใดมื้อนั้น
โอ้โหว่าอะไรเนี่ย
แต่ว่าพี่อะสิไปงานบุญกฐินอยู่อั่น บ้านพี่น้องอยู่แถวๆพระธาตุนาดูน ก็สิไปคืนนึงตอนแรกว่าสิชวนเฟิร์นไปเที่ยวบ้านอยู่แต่ก็บ่นั่นหรอกค่ะ เดี๋ยวอั่นเนาะให้อั่นบ่อยากไปก้าวก่ายอั่นน้องเขาแฮงอะนะว่าสิพากันไปเลาะสัก2 มื้อก็เสี่ยปุ๊ ส่วนทีมงานอยู่สงสัยสิบ่มีคนว่างดอกว่าสิพาไปเที่ยวอั่นพระธาตุนาดูน อากาศมันบ่ค่อยดีฝนมันตก ต้องฝากอีหยังมีอีหยังฝาก FC บ่
ฝากติดตามเพจเฟิร์นโยธิกาเลยนะจ๊ะบ่ค่อยได้โพสต์ บ่มีรูปลงบ่ได้ไปไสออกไปไสบ่มีเวลาถ่าย ฝนก็ตกเบิดมื้อคักค่ะ
เป็นเดือนเลยเด้เนาะ คิดว่าเป็นเดือนเลยเด้ค่ะที่ตกแบบว่าเดี๋ยวก็มีพายุเดี๋ยวก็มีฝนมันตกเจาะแจ๊ะอยู่ทุกมื้อเนาะ
แม่น
น่าเบื่อหลายค่ะ สำหรับคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อ เอา บรรยากาศทุ่งนาแล้วก็เอาเสื้อมาให้น้องใส่เพราะว่าลิ้นก็ห่วงน้องอยู่ว่าสิเอามาให้หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าฝนมันตกมันจืดก็เลยบ่ได้เอาให้มา นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊ ช่องทีมงานทุกๆคนของทีมงานของไอ้จอนนี่เด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนบ่ว่าสิเป็นเพจ ทุกเพจ เพจอย่างเนี้ยตะลึงกุงเพจเฟิร์นโยติกาน้องปิมเพจรถแห่สายจวด
น้องพิมไปไหนน้องพิม
น้องปิมว่าสิมาอยู่บ่ได้มาที่จริงนัดอยู่เด้นัดลิ้นไว้เด้เสาร์อาทิตย์อะไอ้จอนนี่แล้วอ่อนติดธุระค่ะก็เลยบ่ได้มาซ้ำ เนาะก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า